สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามารับชมกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ผมคอจอมอโคตรจะม็อบนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เรามาอยู่กันใน Roblox ใน map เอาชีวิตรอดจากฆาตกรนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็ไม่รู้กันนะว่ามันชื่ออะไรแต่มันแปลไทยมาเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เลยเออเรียกชื่อมันอย่างนี้เลยแล้วกัน สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ และยังไม่รู้นะครับ คือช่องผมมีกิจกรรมนะครับ ก็คือ ถ้าช่องผมนะครับครบ หนึ่งพัน sub นะครับ ผมจะทำการแจกนะครับ ไอ ดี blox fruit ไก่ตันนะครับหนึ่ง ไอ ดี นะครับ หรือว่าใครไม่เล่นไม่ได้เล่น blox fruit นะครับ เดี๋ยวผมจะแจกเป็นบัตรเติม Robux แทนนะครับ มาประชาสัมพันธ์เรื่องกิจกรรมไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปหาห้องแล้วลุยกันเลยดีกว่า เอาละครับท่านผู้ชมมาเราได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหมมันจะสุ่มนะฮะ อืมไม่โดนเรานะ อืม แต่งตัวเป็นเหมือนเลยอะไรแช็กกี้ ไอ้แช็กกี้ good guy เนี่ยที่ที่ชุดมันเขียน good guy สำหรับเกมนี้เราไม่ต้องทำอะไรมากมายนะ เราแค่ต้องหนีรอดไปเรื่อยๆ จริงๆเกมมันก็จะให้แอบนะฮะ เราจะไม่แอบแต่เราวิ่งหาเพื่อนก่อน เปิดมา เจอแล้ว เจอเพื่อนแล้วฆาตกรอยู่ที่นี่ ฆาตกรอยู่ทางนู้นนะ วิ่งฉีกออกมาก่อน วิ่งฉีกมาอือ เฮ้ย มันอยู่นี่ อยู่นู่น มันอยู่นู่น มันนู่น อยู่นู่น อยู่นู่น มันตามมาแล้ว มันตามเพื่อนมาแล้วอุ้ยรอด รอดเฉย ไอ้แช็กกี้ ไอ้แช็กกี้ เพื่อนเราล้มสองเลย แช็กกี้อย่าเฝ้าเหยื่อดิ แช็กกี้มันเฝ้าเหยื่อ แช็กกี้ไม่เฟี้ยวเลยนะ น่าจะมีคนช่วยไปแล้วนะ ว่าหายไปแล้ว อีกสี่นาทีฮะ เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆ เข้าตู้ เนียนไปเนี่ย เนียนตรงไหนวะเนี่ยเข้าตู้ เฮ้ยแต่มันไม่เห็น ไม่เห็นปะ ดูมันเฝ้า <laughs> ไอ้นี่มันเฝ้าเหยื่อ ไม่ห่างเลยด้วยนาทีนี้ สายฟ้าผมโผล่ด้วย มาดิ เพื่อนอยู่นิ่งๆไม่เป็นเหรอ <laughs> ไอ้คนเจ็บก็อยู่นิ่งไม่เป็นเลย มันคานไปเรื่อยเลย มาช่วยแล้ว โอเค ลุกนะ ลุก สวย ช่วยได้แหละ ช่วยได้ก็ต้องสับตีนแตกนะ นาทีนี้มันมาละ มันมาแล้วเพื่อน คนเจ็บเต็มเลย เดินจับแขนกัน <laughs> นี่ผมยังไม่เจ็บ ไอ้นี่ก็เจ็บ อีกสองนาทีครึ่ง เฮ้ย ไอ้แช็กกี้มา มาทางนี้แน่นอน วิ่งขึ้นนี่ นั่นไง ชิบหายแล้ว เออ หลบ มุด เอารอดเฉย แจ็คกี้ไปไล่คนอื่น แอบดูตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย จะไปช่วยเพื่อน โอเค เราเห็นอยู่นะ เฮ้ย แจ็คกี้มาแล้ว มันมุดมาแล้ว มันมุดมาเรามุดไป สวย มันมุดมา มุดไป มุดมา มุด มุดหนีแค่นั้นแหละ จะมุดดักแล้วก็มุดหนีแค่นั้นเอง ไม่ช่วยเพื่อนนะฮะ อยู่ไหนบ้างวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ช่วยคนข้างบนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยมันมาอืม เรียบร้อยมัวแต่จะช่วย คานหาเพื่อนนะให้เพื่อนแชร์เลือดให้ เจ็บเลยทีนี้เราอือมันมาแล้ว มันมาแล้วหนีแล้วอีกนาทีครึ่งฮะท่านผู้ชมเหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้วเราจะรอดหรือไม่ เราจะรอดหรือไม่ จะเปิดแล้วนะฮะจะเปิดในอีกสิบวิ ใกล้ละเดี๋ยวเราต้องวิ่งหาประตูออกนะโน่นโน่นประตูอยู่นู่น เราต้องรอด นาทีนี้ นาทีนี้เราต้องรอด ต้องรีบไปที่ประตูนะฮะ ถูกทางป่าวเนี่ย อ่ะเปิดอย่างเดียวอะ อุ้ยอุ้ย <laughs> ชิวเฉียด โอเค เอาละครับท่านผู้ชมมา เรามาต่อกันอีกรอบ อืม ไม่ใช่เรานะ <laughs> ชื่อผมเฉียดไปอีกนิดเดียวเองเกือบโดนแล้ว อือ นี่เหมือนผีคุณยายเลยนะ ดูฟันสิกินหมากเยอะใช่ไหม ด่านนี้ก็น่าจะง่ายนะท่านผู้ชมประตูมันเยอะดี เออเนี่ย มีประตูไว้ไว้จุกได้ ไอ้ด่านโล่งๆเสียเปรียบฆาตกรนะ เฮ้ยผีมานั่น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  นั่น นั่น มันตามหาใคร อุ้ยเพื่อนโดน ลุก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  เออเป็นไงล่ะชิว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  จะบอกว่าช่วยอย่างแบบฉิวเฉียดวู้ อุ้ย โอ้โหอุตส่าห์ข้ามแล้วยังไม่รอดนะ ตีแบบบลูทูธเหรอฮะ คุณยายคุณยายตีแบบบลูทูธเหรอ ตานี้ผมไม่น่าจะไปได้ไกลโอ้รถพวบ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 เลย เพื่อน เออ เออลุกแล้ว ลุกแล้วไปแล้ว ใครล้มยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวค่อยมาช่วยทีหลัง ไปละโอ้โหนี่เกือบตายไปทีเนี่ย มันมาทางไหนมาทางไหนทางนี้ โดนว่าแหละ ทำไมมันต้องเล่นผมด้วย มันซัดผมก่อนเลย เอ้ยไม่น่ารอด โอ้มีเพื่อนมาช่วยถ้าเราเอ้ยสวยถ้าเราล้มอีกทีนี่คือจบแล้วนะท่านผู้ชมมันล้มได้สามครั้ง ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนลุกลุกลุก เออ ล้มครบสามเท่ากับตาย เราก็จะเปรี้ยวเปรี้ยววิ่งหนีต่อไปอย่างนี้แหละ มองเท่งไปแล้วครับหนึ่ง เหลือเวลาประมาณสองนาทีกว่าๆโอ้ล้มสามคนเลย เป้าเหยื่อเหรอ มันมาทางนี้ จุกหลบนี่ดูในหน้าต่างแล้วไปทางนี้ เออเพื่อนล้มกันสี่คน <laughs> ล้มกันละเนระนาดเลยเฮ้ยล้มกันเยอะเกิน ต้องรีบไปช่วยนะ มาเร็วเพื่อน เฮ้ย ให้มาแต่ไม่มาคนเดียวไม่ใช่ให้เอายายมาด้วย มาแล้วครับท่านผู้ชมมาเรามาเริ่มกันตาใหม่ แม่เมื่อกี้หวังดีจะช่วยเพื่อนเจอ surprise motherfucker เข้าไปที แหมเพื่อน <laughs> เพื่อนมาพร้อมกับคุณยายด่านนี้ก็ประตงประตูเยอะดีนะครับ ฆาตกรอยู่ที่นี่ อยู่ไหนแล้วอยู่ที่นี่โอ้โห ปีนขึ้นหลังคาได้ยังสูงเอ้าดูเพื่อนอยู่บนต้นไม้ จะหลบได้เหรอเพื่อนมันจะ work เหรอโอ้ยล่วงไปแล้วหนึ่ง ล่วงไปแล้วหนึ่ง ฮึบอ่าเราก็โดดขึ้นได้เหมือนกันนะต้นไม้ โอ้ผีนั่นไงนั่นไง อยู่นั่นอยู่นั่น เราต้องร่วมใจกันลงไปช่วยเพื่อนนะ โอเคมีคนไปช่วยแล้วแล้วก็ล้มล้มอีกคน เอาไงดีเออเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี โอเคผมตัดสินใจแล้ว ผมว่าผมโดดลงมา แล้วไงต่อ โดดลงมาแต่ไปช่วยเพื่อนไม่ได้ <laughs> ได้แค่มองมันโซน มันโซนมันเฝ้ามันอย่างเดียวกันหมด โอเคมันไปไล่คนนู้น มีคนช่วยเพื่อนแล้ว สวยจริงๆนี่ถ้าเล่นฆาตกรเนี่ยไม่ต้องเฝ้าก็ได้นะฮะ ไล่ตีคนละทีสองทีให้มันล้มล้มล้มอย่างละสามสามสามก็น่าจะ ชิวๆแล้ว อยู่ไหนเนี่ยฆาตกร <laughs> ด่านนี้มันสุดๆเลยอ่ะมันปีนขึ้นหลังคาบ้านได้ ไอ้คนนั้นใกล้ตายแหละมันจะขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาแล้วมันขึ้นไหมหรือมันแค่หลอกนั่นไงมันหลอกเฉยๆ เราจะเอาเปรียบเขามากเกินไปไหม <laughs> เอาเปรียบฆาตกรจะจัด เพื่อน สส่งถ่ายพลังได้ไหมเนี่ย ฮิลฮิลลิง นั่นแน่ เฮ้ยมันโดด <laughs> เฮ้ยมันโดด มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้อุ้ยอุ้ยมันตีแบบบลูทูธ มันตีแบบบลูทูธห่วงเหยื่อ ฮิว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  ช่วยกันฮิวสวย โอ้มันโดดใส่เฉยเลย โดดใส่ไม่พอมันตีบลูทูธด้วย เดี๋ยวเราหาจังหวะดีๆกันนะ นี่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 คนนี้คนนี้ ฮิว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  สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาก็มาแต่ตัวดิอย่าเอาอย่าเอามันมาอย่าเอามันมาเข้าประตูนี้ออกประตูนี้ มาทางนี้ปุ๊บปั๊บอ่า จุกหลุดจุกหลุดมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว ตายไปหนึ่งแล้วฮะตอนนี้ ผมอยู่แถวนี้ฆาตกรเหลืออีกหนึ่งหนึ่งนาทีหน่อยๆเราจะได้หนีละ คนนู้นล้มนะเดี๋ยวเราจะพยายามไปช่วย ปุ๊บปั๊บหลบทางนี้มันเห็นไหมโอ้ healing healing เออ ไอ้นี่อุ้ยมันโดนได้ไงวะ ลุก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 เออสวยมันจะกระโดดข้ามมันจะกระโดดข้าม มันโดดข้ามเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าฝืนอย่าฝืนเออติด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  มันไปทางไหน เฮ้ยเฮ้ยมันมา มันมา จูกจูกเฮ้ยติดติดเฮ้ยติดอ่า อุ้ยรอดรอดเฉยโอเคครับทางออกมาแล้วทางออกมาแล้ว สิ่งสำคัญ ก็คือเราต้องหนีออกไปให้ได้ สับสับครับตอนนี้สับตีนแตก สับตีนแตก ฮีด ประตู ประตู ลาละจ้า อ่าแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราก็ พอสนุกสนุกขำๆแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนะสำหรับคนดูอาจจะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ผมแม่งแบบเกมมันดูมุ้งมิ้งอ่ะแต่มันลุ้นระทึกดีเวลาเจอไล่หัวตูดเนี่ย ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ใครอยากดูดูต่อนะครับก็คอมเมนต์นะว่าขออีก อี พี นะว่าจริงๆก็ยังไม่ได้เล่นฆาตกรอ่ะก็อยากเล่นอยู่ <laughs> อยากเล่นเป็นฆาตกรบ้างแต่มันสุ่มไม่โดนผมเลยก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย